ติดตามรู้สู้โควิดครับคุณผู้ชม เป็นการแชร์สูตรที่อ้างว่ารักษาโควิดได้นะครับ สูตรนี้ฮะคุณผู้ชมเขามีชื่อนะครับเขาบอกว่าเป็นวิธีการแซ่วี Method ครับใช้ยาปฏิชีวนะ2ตัวเนี่ยมาผสมกันละลายน้ำกับน้ำเปล่าแล้วดื่ม ยาปฏิชีวนะ2ตัวก็คืออะม็อกซีซิลลินและอะซิโทรไมซินครับอ้างว่าถ้าเอามาผสมกันละลายน้ำลงไปในน้ำเปล่าแล้วดื่มเนี่ยจะช่วยรักษาโควิดแล้วหลายคนเชื่อด้วยมีบางคนบอกว่าลองแล้วเหมือนจะได้ผลจริงใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งรีบเชื่ออย่าเพิ่งรีบทดลองเพราะว่าอะไรล่าสุดครับรู้สู้โควิดตรวจสอบกับทางกรมการแพทย์และทางอย.กระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่านี่เป็นข่าวปลอมนะฮะเป็นข้อมูลเท็จอย.ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับว่ายาปฏิชีวนะทั้ง2ตัวเนี่ยใช้รักษาอาการที่ติดเชื้อแบคทีเรียเท่านั้นไม่สามารถรักษาโรคโควิดซึ่งเกิดจากการติดเชื้อไวรัสได้ลองฟังคำยืนยันเพิ่มเติมครับ
ยาทั้งสองตัวเนี่ยนะคะเป็นยาปฏิชีวนะนะคะในการรักษาโรคที่ติดเชื้อแบคทีเรียไม่สามารถที่จะรักษาโรคโควิดได้เพราะโควิดเนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัสถ้าเกิดเราใช้ยาสองตัวเนี่ยคือนอกจากว่าไม่เห็นผลแล้วก็โอกาสที่เกิด เชื้อดื้อยาได้ด้วยยาปฏิชีวนะโดยปกติเนี่ยเป็นยาอันตรายการซื้อเนี่ยจะต้องซื้อจากร้านขายยาที่มีเภสัชกรหรือว่าแพทย์เป็นผู้สั่งจ่ายยาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเนี่ยไปเชื่อนะคะแล้วก็ใช้อะม็อกซีซิลลินบวกอะซิโทรไมซินมันทำให้เวลาเนี่ยที่ควรจะได้รับยาที่ถูกต้องเนี่ยสูญเสียไปผู้นี้เสียโอกาสในการรักษาที่ถูกต้องไปค่ะ
การกินยาปฏิชีวนะที่ไม่ถูกวิธีอาจทำให้เกิดเชื้อดื้อยาและอาจทำให้ถึงตายได้นะครับทางอย.เตือนนะครับคนที่เผยแพร่คลิปและนำเสนอข้อมูลอันเป็นเท็จแบบนี้ขอให้หยุดไม่อย่างนั้นแล้วถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอนสิ่งสำคัญการป้องกันการติดเชื้อและอาการรุนแรงจากโควิด -19 ก็คือการฉีดวัคซีนรวมถึงการใส่หน้ากากเว้นระยะล้างมือเหล่านี้เป็นมาตรการสำคัญที่ต้องเน้นย้ำเพราะโควิดมันยังอยู่กับเราไปอีกนานรู้สู้โควิดในวันนี้ย้ำเตือนกับคุณผู้ชมแบบนี้นะครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ